สวัสดีครับทุกคน ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับ แบรนด์มือถือต่างๆเนี่ยเปิดตัวสมาร์ทโฟนกันออกมาหลายรุ่นมากๆนะครับ แต่มีจุดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะฮะที่ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยพูดไปทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือในเรื่องของราคานะครับที่เปิดตัวค่อนข้างแรงมากนะครับ แต่ว่าสเปคตัวเครื่องเนี่ยกลับสวนทางกันนะฮะมันไม่สอดคล้องกันเลย สาเหตุเป็นเพราะอะไรนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะครับโอ้โหชิปเซ็ตตอนนี้ต้องบอกว่าขาดตลาดเยอะมากๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยมีการปรับขึ้นตั้งแต่ 10-20% 2 ก็คือในเรื่องของค่าเงินหยวนนั่นเองนะครับพอค่าเงินเนี่ยของทางจีนมันสูงขึ้นนะครับต้นทุนต่างๆวัตถุดิบต่างๆเราก็เลยต้องจ่ายแพงมากขึ้นนั่นเองวันนี้ผมมีมือถืออยู่ทั้งหมด7รุ่นนะครับที่มีการปรับราคานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ารุ่นไหนที่มีการปรับลดราคาและรุ่นไหนที่มีการปรับราคาขึ้นกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีรุ่นไหนกันบ้างผมพามาดูกันที่ตัว Realme C11 ปี 2021 กันก่อนนะครับเป็นตัวล่าสุดของทางค่าย Realme นะครับตัวเนี้ยเปิดตัวมาวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับปี 2021 ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 2,999 บาทนะครับราคาปัจจุบันณวันนี้อยู่ที่ 3,299 บาทนั่นก็คือมีการปรับราคาขึ้นมาอีก 300 บาทนะครับมาดูกันที่รุ่นที่ 2 กันเลยเพื่อนๆนั่นก็คือ Redmi 9A นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้เปิดตัววันที่ 3 กรกฎาคมนะครับปี 2020 นะครับเปิดตัวมาสักประมาณปีกว่าๆแล้วราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 2,799 บาทเท่านั้นเองนะในช่วงตอนเปิดตัวเนี่ยโอ้โหหลายๆร้านนะครับเทราคาห้ำหั่นกันมากผมเห็นเนี่ยบางร้านขายเพียงแค่ 2,499 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ณเวลานี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าราคาดีดตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะนะครับราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 3,199 บาทต้องบอกว่าดีดตัวราคาขึ้นมาเนี่ยโอ้โหแพงขึ้นมาเยอะมากเพื่อนๆเทียบกับราคาเปิดตัวแล้วเนี่ยขึ้นมาอีก 400 บาทนะครับมาดูกันที่ตัวต่อไปกันหน่อยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Redmi 10 นั่นเองนะฮะสำหรับรุ่นนี้เปิดตัววันที่ 9 กันยายนปี 2021 ตัวที่มีการปรับราคาเนี่ยจะเป็นตัว RAM 4 ROM 64 นะครับซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยจะอยู่ที่ 4,999 บาทณ ปัจจุบันเนี่ยราคามีการปรับขึ้นมาอีก 300 บาทนะครับจะอยู่ที่ 5,299 บาท ตัวต่อมานะครับจะเป็นทางแบรนด์ Infinix นะครับนั่นก็คือ Infinix Smart 5 Pro นะครับวันเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 19 สิงหาคมปี 2021 นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,999 บาท ก็มีการปรับราคาขึ้นมาอีกเหมือนเดิมเพื่อนราคาณปัจจุบันจะอยู่ที่ 3,290 บาทนะครับตัวต่อมาจะเป็นตัว vivo Y72 5G นะครับ เปิดตัววันที่ 19 กรกฎาคมปี 2021 นะครับ เปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ 9,999 บาท สำหรับรุ่นนี้นะครับมีการปรับลดราคาลงมานะรุ่นนี้นี่คือไม่ได้ปรับขึ้นนะครับ เป็นการปรับลดราคาลงมาอีก 1,000 บาท จะเหลือเพียงแค่ 8,999 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้สินค้าไม่ขาดตลาดนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปหาซื้อตามแอปออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่นพวก Lazada Shopee JD Central อะไรแบบเนี้ย ผมเห็นเนี่ยบางร้านขายอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆ หรือ 7,999 บาท ก็ยังเคยเห็นมาแล้วนะสำหรับรุ่นนี้ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกชิปเซ็ตขาดตลาดเครื่องขาดตลาดอะไรแบบนี้ ยังคงหาซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าราคาศูนย์นะครับตัวต่อมานะครับเป็นรุ่นที่ขาดตลาดมากๆเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ Samsung Galaxy A02 นะครับสำหรับรุ่นนี้เปิดตัววันที่ 28 มกราคมปี 2021 นะครับก็คือเปิดตัวในช่วงต้นปีนะครับหรือว่าไตรมาสที่ 1 นั่นเอง ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 2,999 บาทในช่วงของตอนเปิดตัวตอนนั้น ขายดีตลาดแตกมากๆ เพราะเป็นรุ่นที่ได้แรมมาถึง 3 นะครับ รอม 32 กิก ปกติแล้วเนี่ย Samsung จะไม่เคยได้แรม 3 มานะในราคาที่ต่ำกว่า 3,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกๆเลย แล้วก็ราคาปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ 3,299 บาท ขนาดราคามีการปรับขึ้นแบบเนี้ยสินค้ายังไม่มีนะสินค้าสำหรับรุ่นนี้ยังขาดตลาดอยู่เลย ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมคิดว่า Samsung คงจะไม่ทำมาเพิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าต้นทุนของชิปเซ็ตอย่างเงี้ยก็ขึ้นราคานะครับถ้าทำออกมาเนี่ยน่าจะไม่คุ้มนะ ผมว่าน่าจะออฟไลน์ไปแล้วแหละ มาดูที่ตัวสุดท้ายกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A12 นะครับ ตัว New CPU นั่นเองก็คือว่าเป็นตัว Exynos 850 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวมาใหม่ล่าสุดอีกเช่นเดียวกัน เปิดตัววันที่ 27 สิงหาคมปี 2021 นะครับ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,999 บาท วันนี้ก็ปรับราคาใหม่อีกเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ 5,299 บาท เท่ากับว่าขึ้นราคามาอีก 300 บาท นี่คือ 7 รุ่นนะครับ ณ ปัจจุบันที่มีการปรับราคาขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นในเรทราคาประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทเนี่ยส่วนใหญ่สินค้าจะขาดตลาดไม่พอขายนะครับ เพราะว่าผู้บริโภคส่วนใหญ่นะครับที่ซื้อมือถือในเรทราคานี้จะเป็นคนต่างจังหวัดซะส่วนมากที่เขาไม่ได้ไปเน้นเรื่องเกมนะฮะไม่ได้ไปเน้นแบบว่าโซเชียลอะไรมากมายส่วนใหญ่จะเป็นการโทรเข้าโทรออกเล่นไลน์เล่นเฟซซะเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยทำให้มือถือในเรทราคาเนี่ยขาดตลาดและมีการปรับราคาสินค้าขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ผมเห็นหลายๆคนนะครับเข้าไปคอมเมนต์แบรนด์ต่างๆค่อนข้างที่จะดุเดือดมากนะฮะบอกว่าเฮ้ยสเปคนี้จะมาทำขายให้ใครสเปคเนี่ยมันควรจะอยู่ราคานี้ไหมนี่คือสาเหตุที่ทำให้แบรนด์ต่างๆนะฮะทำสมาร์ทโฟนออกมาแล้วราคามันสูงขึ้นก็เพราะว่าชิปเซ็ตมันขาดตลาดและมีราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ